สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีท่องจำอักษรกลางกันนะครับ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတေမႃးႁဵၼ်းႁူႉ လၢႆးတွင်းၵိုမ်း อักษรกลาง ဢမ်ႇၼၼ် မႄႈသဵင်ၵၢင် ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ พยัญชนะอักษรกลางมี 9 ตัว คือ
กอไก่ จอจาน ดอชฎา ดอเด็ก ดอปฏัก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง
โดยให้ท่องจำเป็นประโยคคือ
ไก่
จิก
เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ไก่ กอไก่
จิก
จอจาน เด็ก ดอเด็ก ตาย ตอเต่า เด็ก ตอชฎา ตาย ตอปฏัก บน บอใบไม้ ปาก ปอปลา โอ่ง ออ่าง
หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ